สวัสดีอีกรอบครับสวัสดีอีกรอบครับ
วันศุกร์ก็แขกตกรอบนะ
โอ้ยขอบคุณครับ
แขกก็เลยถือมาให้วันนี้
อันนี้ไปแช่ตู้เย็นนะทานวันละขวด
ทานให้ อริ อย
อร่อยอร่อย
<laughs>
อริ อย นะคะ
แสดงว่าโอเคมีอย
น่ารักถือเนี่ยน่ารัก
อร่อย
เออจริงนะหนังสือน่ารัก
โอ้ถ่ายรูปเหรอ
รอนานเกือบจะงอนกลับบ้านก่อนแล้วเนี่ย
โอ้โหมีงอนด้วย
เอาไหมล่ะก็บอกด้วยนะว่าหน่อยแต่งหนังสือป่ะ
ไม่ได้ขนอะไรออกมา
จำไม่ได้เลยอ่ะ
อุ้ยน่ารักนะ
เออจำไม่ได้
สวยขึ้นหรือว่ายังไง ว้าว
สวย
สวยจริงๆเซ็กซี่ด้วยอ่ะข้างหลังอ่ะ
เจอกันเช้าที่ไหน ข้างหลังสวยนะ
แซว
ไม่ถูกเลยนะยิ่งหันหน้ามายิ่งสวยอ่ะ
จำไม่ได้เลยอ่ะ
ไว้ตรงนี้แหละ
วันนี้
เออสั่งนี้แหละ
ฝากเพิ่มไปไทยรถหน่อยได้ไหมจะไปวันเสาร์ไง
คืออะไรอ่ะ
เอาไปให้เลยใช้ที่นู่น
มามามา
ไว้ในรถไว้ไทยกับกระโปรงรถไทยรถเลย
ไม่วันนี้ก็ได้ไม่เป็นไร
ไป
มันคืออะไร
เราฝากศิลปิน
ไปนี่นี่
เออไว้ข้างหลัง
แม่บอกแล้วข้างหลังเชื่อ
อะไร
ฝากไฟไฟมั้งนะ
มันจะหวีหวีไหมมาเดี๋ยว
เดมา
บายบายฝากพี่อ้อนไปทูหน่อยดิ
เออเดี๋ยวพวกเราไปทัวร์
ต้องต้องทำเป็นเปิดไว้บานหนึ่งก่อน
ดูวันนี้ก่อน
ทำอย่างนี้ได้ไหมเราถือ ลาล่าลูลู
อุ้ยป้าแกเพิ่งมา
หืม ป้าไหน
ป้าบางแค
อียะ
ที่เบอร์เดย์มา เป็นคนหลัง กล้องอ่อนนะ
ฮะ
อืม
หยอดนู่นหยอดนู่น
หันหน้านิดนึงผมไม่ได้รูป
พี่ได้มั่นใจว่าต้องวิ่งไปเอาของที่รถไปได้ถูก
อะไรของคุณ
นานไหม
เออ
หมายถึงคู่กับป้าหรือคู่กับเนส
มาครับ
ถ้าฟองก็ผมเรียกอุตส่าห์ร่วม